สวัสดีครับ คุณลูกค้าทุกท่านครับ ผมธงชัยศรีสูงเนินนะครับ เจ้าของร้านคัดสรรเพื่อคุณนะครับ อยากจะเชิญชวน ทุกท่านนะครับ มาเยี่ยมชม ร้านคัดสรรเพื่อคุณนะครับ ร้านคัดสรรเพื่อคุณนะครับ เป็น ร้านผ้าไทยนะครับสำหรับสุภาพบุรุษและสุภาพสตรีนะครับ ซึ่ง มีเสื้อสำเร็จรูปทั้งของสุภาพบุรุษและของสุภาพสตรีนะครับ ซึ่งตัดเย็บโดยช่างผู้เชี่ยวชาญนะครับ เรามีจำหน่ายนะครับในหลายรูปแบบนะครับโดยเฉพาะนะครับเสื้อของสุภาพบุรุษและของสุภาพสตรีที่ ตัดเย็บจากผ้าเงี้ยงนางดำนะครับผ้าพื้นถิ่นของอำเภอสูงเนินนะครับ เรามีหลากหลายนะครับ เป็นทั้งสไตล์สูทและสไตล์ รำรองนะครับเชิญชมทางนี้ครับ เชิญชมครับ เชิญชมทางนี้นะครับ เนี่ยนะครับนี่เป็น เสื้อนะครับผ้าเงี้ยงนางดำเอามาตัดเป็นเสื้อคลุมของสุภาพสตรีนะครับ อ่า อ่าแล้วถ้าเกิดเป็นอ่า ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะตัดในแนว ในทันสมัยนะครับ ใช้ผ้าเงี้ยงนางดำนะครับของอำเภอสูงเนินนะครับ นอกจากนี้นะครับเราก็ยังมีผ้านะครับของอำเภอสีคิ้วนะครับ ผ้าผ้าไทยยวนนะครับของอำเภอสีคิ้วสวยงามมากนะครับ อ่าและอีกอ่าอีกแนวหนึ่งนะครับ อีกแนวหนึ่งอ่าอันนี้เป็นผ้าเงี้ยงนางดำอีกครับผ้าเงี้ยงนางดำนะครับ อ่า อีกอีกแนวหนึ่งนะครับ เราก็จะตัดเป็น อ่าเสื้อ แจ็คเก็ตนะครับอ่าทางนี้นะครับผ้าเงี้ยงนางดำนะครับอ่าอ่าสวยงามนะครับ สวยงามนะครับอ่าถ้าของสุภาพบุรุษนะครับ ของสุภาพบุรุษนะครับ เราจะมีนะครับ อ่ะอันนี้ ผ้าเงี้ยงนางดำนะครับ ตัดเย็บเป็นสูทนะครับ ตัดเย็บโดยร้านชาวนะครับ ร้านชาวร้านดังของโคราชที่ตลาดเซฟวันนะครับ อ่านี่อีกตัวหนึ่งนะครับ อีกตัวหนึ่งนะครับ อันนี้ สูทผ้าเงี้ยงนางดำนะครับ ตัดเย็บโดยร้านชาวนะครับ อยู่ที่ตลาดเซฟวันนะครับ ถ้าสไตล์นะครับผ้าเงี้ยงนางดำสไตล์รำรองนะครับ เราก็มีนะครับ สวยสวยงามมากนะครับ สวยงามมากผ้าเงี้ยงนางดำนะครับผ้าเงี้ยงนางดำสไตล์ รำรองนะครับอ่า นอกจากนี้นะครับเราก็จะมีผ้าฝ้ายนะครับผ้าฝ้ายพื้นเมืองจากทางเหนือนะครับ ตัดเย็บ ในแนวที่ทันสมัยนะครับใส่แบบ รำรองได้นะครับ นะครับนี่นี่ก็เช่นกันครับนี่ก็เช่นกันครับผ้าฝ้ายจากทางเหนือนะครับตัดเย็บได้สวยงามมากนะครับ อันนี้ผ้าเสื้อแจ็คเก็ตนะครับเสื้อแจ็คเก็ตผ้า ผ้าจากสกลนครนะครับ ผ้าสีกวงจากสกลนครนะครับ สวยงามนะครับ อของสุภาพบุรุษนี่ก็คือ เสื้อแจ็คเก็ตนะครับผ้า หมักโคลนผ้าฝ้ายหมักโคลนสีธรรมชาติจากจังหวัดหนองบัวลำพูนะครับ แจ็คเก็ตของเรานะครับแจ็คเก็ตของเรา ผ้า ย้อมคามจากสกลนครนะครับ แจ็คเก็ตอีกตัวหนึ่งนะครับนี่ของสุภาพบุรุษนะครับของสุภาพบุรุษแจ็คเก็ตก็ สวยงามนะครับอันนี้คือตัวอย่างของสุภาพสตรีนะครับของสุภาพสตรี เรามีนะครับเสื้อ เสื้อผ้าลูกไม้ดอกรอยนะครับอันนี้สวยงามมากนะครับผ้าลูกไม้ดอกรอยเรามีทั้ง เรามีทั้งตัดสำเร็จรูปแล้วก็ผ้าสำหรับนำไปตัด ซึ่งผ้าลูกไม้ดอกรอยเนี่ยนะครับราคาตลาดโดยทั่วไปเนี่ย ราคาอยู่ประมาณ เมตรละเก้าร้อยบาทอัพนะครับสำหรับที่นี่นะครับราคาพิเศษนะครับเมตรเพียงสามร้อยห้าสิบบาทนะครับ มาชมได้นะครับผมมีเยอะเลยนะครับทางร้านมีเยอะเลยผ้าผ้าดอกรอยนะครับลูกไม้ดอกรอยสีขาวนะครับ สำหรับเสื้อสีขาวนะครับที่จะใส่ไปงานบุญหรือใส่ทั่วๆไปนะครับเรามีเยอะเลยนะครับหลากหลายไซส์นะครับ ส่วนนะครับทุกท่านแวะมาชม ผ้าไทยนะครับที่ร้าน คัดสรรเพื่อคุณนะครับอย่างเสื้อที่ผมใส่อยู่เนี่ยนะครับก็เป็น เสื้อแจ็คเก็ตนะครับที่ ใช้ผ้าตัดเย็บโดยผ้า เงี้ยงนางดำผ้าพื้นถิ่นของอำเภอสูงเนินนะครับมาที่เรานะครับมาที่ร้านคัดสรรเพื่อคนเพื่อคุณนะครับครบครบทุกอย่างนะครับกระเป๋าเสื้อนะครับส่วนของสุภาพบุรุษของสุภาพสตรีนะครับผ้าไทยผ้าไหมผ้าฝ้ายนะครับ เครื่องประดับนะครับกระเป๋านะครับ ทุกอย่างมีหมดนะครับเพียงแต่ท่านก้าวเข้ามาที่ร้านคัดสรรเพื่อคุณถ้าท่านบอกผมว่าท่านอยากได้ราคาประมาณไหนแบบไหนแบบไหนผมจะจัดให้ทุกท่านนะครับขอเชิญทุกท่านนะครับมาแวะมา เยี่ยมเยียนนะครับร้านคัดสรรเพื่อคุณขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับขอบคุณลูกค้าทุกท่านครับยินดีต้อนรับนะครับขอบคุณครับ